กันแล้วจัดแล้วเต็มที่เลยแม่ว่าเด้อเหยียบเรือเขาเด้อนั่น โอ้เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย โอ้พี่ใหญ่กับแม่วาดไปไหนนั่น <laughs> แล้วค่อยจะไปได้อย่างไรกัน อ่าวันนั้นเห็นน้องอลินมาเล่นน้ำอยู่นะคะเมื่อ สามวันที่แล้ว น้องอลินน้องอลิน ควานออสพาช้างไปไหนนี่ เอาไปผูกไว้ไหนดิ แล้วใครจะไปทำคลิปให้ล่ะควานออสกลับมาก่อน มาหับคอยแน่ เล่นสบายเลย อ่าจัดให้เต็มที่เลยพี่ใหญ่แม่วาด แสดงว่าน้ำขึ้นเลยนี้ ปีนี้น้ำเยอะมากปีนี้น้ำไม่เคยลดเลยนะคะนี่สงสัยเขาปล่อยน้ำมา ปีนี้น้ำไม่ลดเลยปีนี้จะเมษาละ ไปแล้วโคกเด็กดีเด้อโคกเด้อเด็กดีนะครับ ดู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 ขนุน ขนุนจะทำอะไรพรทิพย์ดัน ฮะ ขนุนนี่ไม่ได้เลยนะขนุนนี่ในน้ำนี่ไม่ได้เลย เออเนาะผมอยากมีเมียแล้วขนุนว่า ให้ เอฟ ซี ถูกหวยก่อนให้ เอฟ ซี ซื้อช้างให้ ซื้อช้างให้ซื้อเมียให้ให้ให้ขนุน นี่เราต้องใช้เจพรทิพย์เป็นตัวพึ่งนะคะสำหรับพลายโค้ก อ่าสองเชือกนี้โดนเขาสตาร์ฟไว้หรือเปล่านี่พี่ใหญ่กับแม่วาดนี่ พลายโค้กนี้ต้องไปหาต้นไม้ใหญ่ๆอ้าวพูดแล้วเดินไปเลยถอยจีน่าขี้ จีน่าขี้ ไปละ โอ้ถ้าคนเดินไปนี่ก็ท่วมหัวเด้อจะบอกให้นี่ ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะคะนี่กว่าจะผูกเสร็จแต่ละเชือกแต่ละเชือก ไหนละ สามเชือกนู่นเขาอยู่ในมุมนู้นนู่นในโพรงป่า อยู่ในโพรงป่านู่นสามเชือก อ่ะกินหญ้ารอก่อนกินหญ้ารอก่อนพรทิพย์เอ้ยกินหญ้ารอก่อนวาดเอ้ยวาด แต่ก่อนที่เราเปิดช่องใหม่ๆน้อยเมซีพาช้างไปฝั่งนู้นนะคะไอตอนนั้นน้องอาร์ตกับ อ่า พลาย ช้างวัดน่ะน้องอะไรเนาะชื่อจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ก่อนเนาะจะพากันมาต่อโมงแล้วก็ แล้วก็พากันย่างปลากินนี่ บริเวณนี้ ตอนนั้นเมื่อปีไหนไม่รู้รู้สึกว่าจะมีคนจมน้ำนะคะตรงนู้นเขาพากันไปงมหอย ควานออสเป็นคนไปช่วยเราหาศพเจอ เมื่อเมื่อสองปีที่แล้วได้มั้ง พลายวัดพลายวัด พาเด็กๆมาเล่นน้ำนี่โอ้ชอบไปเลยนี่แต่มีปลิงนะคะนี่ตรงนี้มีปลิง เฮ้อตัวใหญ่ปลิงควายตัวใหญ่มาก เย็นสบายมากเลยแม่แม่สิ พายโค้กนี่ต้องผูกโซ่สั้น ให้ถึงน้ำก็พอ พายโค้กพาโค้กมาเล่นน้ำ พาโค้กมามามาผ่อนคลาย เมื่อวานพายโค้กก็ ช่วยครอบครัวหาคะแนน ให้ทั้ง ให้ทั้งควานให้ทั้งตัวเองเนาะ คะแนนของโค้กแล้วก็นี่แหละจะสรรซื้อ สับปะรดสับปะรดให้เขากินนี่แหละ บางส่วนเราก็ใช้ในเรื่องทางครอบครัวด้วยอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็เอาพายโค้กมาขอบคุณขอบใจ นี่แหละเขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ช้างเลี้ยงคนคนก็เลี้ยงช้างนะคะนี่ ถ้าเราไม่เลี้ยงเขาก็คือช้างป่าแค่นั้นเอง ช้างป่าหากินเองกินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ แต่ทุกวันนี้ คนเลี้ยงช้างมากกว่า <laughs> ทุกวันนี้คนเลี้ยงช้าง เพราะว่าช้างกินกับเราเราก็กินกับช้าง ควานอดแล้วทำไมเขาไม่เอากระเป๋าไว้กับค่อยล่ะ กลัวแม่ควานขโมยคะแนนหรือเปล่า โอ้ยไม่ขโมยเด้อทำไมจำเป็น <laughs> เออสองเชือกนี้ทำอะไรเนาะมิสซิลีดีเทะ เห็นแต่หลัง แล้วควานออสก็จะขี่ขนุนออกมานะคะนี่ อังขนุนออกมา เขามีเขามีวิธีของเขาแหละแต่ความคิดของแม่ควานคือเขาจะนั่ง เขาจะพาขนุนออกมา มาผูก อาจจะเอาขนุนผูกไว้แถวนี้ก็ได้ แล้วพี่ใหญ่ผูกไว้ทางนู้นเล่นน้ำพี่ใหญ่กับแม่วาด เมื่อหลายๆปีพี่ใหญ่ก็ตกมันที่วังทะลุเนาะ ที่ต้นไม้ยืนตายนั่นแหละ กี่เดือนเนาะตอนนั้น น้ำจากเยอะๆจนน้ำเหือดแห้งอ่ะไม่มีน้ำที่จะให้ช้างกินควานแล้วก็เข้าไม่ได้ด้วยควานก็เข้าไม่ได้ด้วยควานออสต้อง แอบมาทำตอนกลางคืนเอาเพราะว่าตอนกลางคืนนี้ช้างเขามองไม่ค่อยเห็นสายตาไม่ค่อยดีตอนกลางคืนแอบมาขุด ขุดเป็นอ่าขุดให้ให้น้ำเข้าใน ในแอ่งเขาน่ะเขาจะทำเป็นแอ่งเล็กๆให้น้ำเข้า พี่ใหญ่ถึงจะมีน้ำกิน นี่แหละช่วงเดือนเมษานี่แหละ เล่นแล้วหนุนเล่นแล้วหนุน หนุนเสียดายไปถ่ายให้ไม่ได้ ขนุนแน่นอนเลยนะว่าแล้ว พายโคควานออสกำลังผูกอยู่ โอ้ตีลังกาชีโดเลยขาชีโดเลยนุ่นนะนุ่นนะขาชีโดเลย ขาชีโดเลยขนุน เออเย็นสบายละสิ คุ้มค่าในการเดินทางเนาะขนุน ใช้ระยะเวลาเดินทางเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน สิบเอ็ดโมงละใช้ระยะเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง จากบ้านมาที่นี่ อืม เงียบแถวนี้ไม่มีคนมาหาปลานะคะนี่ หรือว่าเขาจะมาช่วงเย็นกัน นายอนายอนายติดใจแล้วอนาย ขนุนแรกๆที่ที่พามาอยู่วังทะลุนี้ไม่กล้าเล่นน้ำนะคะขนุน นี่ติดใจแล้วติดใจแล้วขนุน ถ้าพา YouTube มานะโอ้ยลงเล่นน้ำเลยเลยนี่ นั่นนะ นาย หายร้อนแล้วมั้งนี่สามีภรรยานี่ ยืนนิ่งมากเลย นี่พี่ใหญ่หัวด่างหัวด่าง โอ้ยดูขนุน <laughs> ขนุนไม่โตเลยไม่โตเลยแต่อยากได้เมียเออเป็นช้างที่อยากได้เมียเลยมากเลยขนุนนี่ ช้างที่อยากได้เมียมากเหลือเกินแต่ยังทำตัวเป็นเด็กอยู่ มีความรับผิดชอบหรือเปล่าเนาะอยากได้เมียนี่ อืม เออ เล่นไม่เกรงใจใครเลย เชือกอื่นๆไม่เห็นเขาเล่นเลย ขนุนเล่นอยู่เชือกเดียวนี่เลยนี่ ร้อนมาก อืม ขนุนจะกลัวโค้ก แต่ไม่ค่อยกลัวพี่ใหญ่สักเท่าไหร่ แต่พลายโค้กนี่กลัวพี่ใหญ่มาก กลัวแบบ โอ้ ขี้หดตดหายเลยก็ว่าได้ กลัวจริงๆ โค้กกลัวพี่ใหญ่มาก เออ ดูเขาตีน้ำ เสียงตีน้ำอะ เล่นคนเดียวก็เป็น <laughs> เออ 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 ดู <laughs> เออ เออ ตูชิโดชิเดแล้วขนุนนี่ อืม อ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ